สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับคุณป้าสายเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ เมียฝรั่งอาหารกล่องนะคะ วันนี้เราก็จะมาทำอาหารกล่องอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศข้างนอก ไม่ดีเลยนะคะ มีทั้ง ฝนตกแล้วก็ลมแรงมากๆเลยนะคะทุกคน ไปดูอากาศข้างนอกกัน ลมแรงแล้วก็จริงๆ 18 องศานะคะ แต่ก็หนาวมากๆเลย เดินออกไปข้างนอกนี่ แบบนอกระเบียงนะคะยังไม่ลงข้างล่างนะคะ ลมแรงมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอยู่ติดทะเลนะคะทุกคน อยู่ติดทะเล ลมแรงมากๆเลยค่ะ ไปดูกันนะคะว่าอาหารกล่องของเราวันนี้จะเป็นอะไร ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณป้าสายเปรี้ยวด้วยนะทุกคน ไปดูกันค่ะ ก่อนทำอาหารวันนี้เราก็โชว์อากาศข้างนอกเลยนะคะ เนี่ยสาเหตุเพราะว่ามันหนาว มันลมมันแรงมากเลยนะคะ ในห้องนอนเนี่ยได้ยินเสียงลมผ่านหน้าต่าง โอ้โห แบบน่ากลัวมากเลย ลมแรง แล้วก็ตอนนี้ฝนลงด้วยค่ะ ไปทำกับข้าวกันนะคะทุกคน คืออาหารที่เราจะทำวันนี้นะคะ แม่บ้านอาหารกระป๋องอีกแล้วนะคะ แม่บ้านอาหารกระป๋องอาหารกล่อง อาหารถุงนะคะ พิตตี้พันนะ ที่เขาอ่านกันนะคะ เป็นภาษานอร์เวย์นะคะ จะมีส่วนผสมอันนี้จะเป็นมันฝรั่ง กับอะไรก็ไม่รู้นะคะ ข้างในเพราะเรายังไม่เคยทานนะคะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีนะคะ แล้วก็เราจะใส่เบคอนนะคะ เบคอน แล้วก็เราจะเพิ่มไข่ไปด้วยนะคะ ไข่แล้วก็จะของเราก็จะ1ใบของคุณสาก็จะ2ใบนะคะ ก็เพิ่มส่วนผสมเป็นฮอทดอกอีกนะคะ อีกนิดหน่อย มาดูซิว่าอาหารมื้อนี้ของเราจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง เพราะยังไม่เคยทานเลย เพราะยังไม่เคยทานละค่ะ แล้วเราจะลงในกระทะนะคะ ประมาณ 5-7 นาทีนะคะ แล้วก็คลุกทุกอย่างเข้ากันนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคน ใส่เบคอนเข้าไปนะคะทุกคน แล้วก็จะมาลวนเบคอนกันนะคะ แล้วก็จะมาลวนเบคอนกันค่ะ อันดับแรกนะคะ จากนั้นเราก็จะเติมเบคอนลงไปนะคะ เติมฮอทดอกเข้าไปค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมฮอทดอกเข้าไปนะคะทุกคน รวนก่อนนะคะ รวนให้ได้ที่ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ตัวยมขึ้นไปนะคะ คิตตี้ปั๊มนะ ปั๊มนะ ชื่อเรียกยากนะคะ ภาษานอร์เวย์ ใส่ให้หมดเลยนะคะ ใส่ให้หมดเลย แล้วก็มาคลุกกันอีกประมาณ 7 นาทีนะคะทุกคน เดี๋ยวว่ารสออกมาจะเป็นยังไงนะคะ มาดูกัน ก็ได้แล้วนะคะทุกคน เราก็จะตักใส่จานเรียบร้อย แล้วก็จะเอาไข่ที่ทอดไปราดลงไปนะคะทุกคน โอ้โห น่าอร่อยไหมคะ ฝีมือ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ ฝีมือนะคะ <laughs> โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวจะไปทานกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน <laughs> ไปทานอาหารฝรั่งกันค่ะ